ไวๆควิกนะครับ สูตรต้มโคล้งนะครับแซ่บ แกะเครื่องปรุงนะครับ ใส่ลงไป ใส่น้ำมันน้ำนองไปก่อน เสร็จแล้วนะครับ ใส่ผงที่เขาให้มานะครับ ใส่ลงไป ใส่หมดเลยครับ ต่อมานะครับนำปลากระป๋องนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ เอาแต่เนื้อปลานะครับ เอาส้อมที่ได้มาจากใน ไวๆนะครับ มาจิ้มนะครับ ใส่ลงไป น้ำไม่ต้องใส่นะครับ เอาแต่เนื้อปลาออกมา ต่อมานะครับนำน้ำที่เราต้มไว้เดือดแล้วใส่ลงไป ใส่แค่ขอบมันนะครับจะมีขอบระยะอยู่ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ปิดฝาครับ ทิ้งไว้สามนาที ครบสามนาทีแล้วก็เปิดฝาดูนะครับ นี่นะครับรวมหน้าตาประมาณนี้นะครับ